มึงใส่กูไปท้ายมันเกิดหนีแล้วเนาะหมอน
เป็นหยัง ใช่มันเลย กราบสวัสดีนะครับผมอยู่กับผมช่อง TeeTo Story นะครับวันนี้ผมมาขี่รถเล่นกับท่านประยุทธ์เนาะ แล้วก็ได้ขี่ออกมาเจอ รุ่นพี่ พี่กลางครับพูดง่ายๆว่าเป็นชายกลางเลยในตระกูล ZX ก็จะมีตัว ZX6 แล้วก็ ZX25R แล้วก็เป็นตัว Zx10 ZX6 ก็จะเป็นถือว่าเป็น ชายกลางเลยนะครับส่วนผม ZX6 เนี่ยคือเป็นชายเล็กผมก็ได้มาเจอแล้วก็ มาดูมาเปรียบเทียบมิติตัวรถ ผมก็อยากเพราะว่าไอตัว ZX6 เนี่ยผมมองไว้ตั้งแต่ก่อนที่จะออกเจ้า ZX25R แล้วครับแล้วเพราะว่ามันก็เป็นรถในฝันผมอีกคันหนึ่งเหมือนกัน แต่ราคาผมมันเอื้อมไม่ถึงผมก็เลยมาดูมิติรถเราลองมาดูมิติรถเลยนะครับผม เดี๋ยวผมดูก่อน นี่นะครับผมดูมิติตัวรถ ดูข้างหน้านะครับ ผมว่า ดูข้างหน้าเนี่ย ZX6 เนี่ยจะดูอวบกว่า ข้างล่างนี่จะเพราะว่าด้วยเครื่องที่มันใหญ่กว่านะครับผม ผมพามาดูครับดูรอบๆดูรอบๆคัน ถังก็ใหญ่กว่า ดูในประมาณนี้นะครับผมถังก็ใหญ่กว่า ตูดก็จะดูเชิดกว่านะครับเดี๋ยวพาไปดูตัวห่างๆ ดูในระยะห่างๆจะได้เปรียบเทียบได้ชัดครับ นี่ครับผม จะใหญ่กว่าไม่มากนะครับตามที่สายตาผมมองอะจะใหญ่กว่าไม่มาก แล้วผมจะมาถามความรู้สึก พี่ที่ขับ ZX6 แล้วมาเจอ ZX25R คันที่ผมขี่อยู่นี่นะครับเดี๋ยวมาเจอกับพี่เจ้าของรถเลยนะครับผมว่า เรา ดีครับพี่
ขอบคุณครับ มาเยือนมาเยือน
<laughs> โอเคพี่ วันนี้พี่มาเจอ ZX25R แล้วผมก็สนใจในเนี่ยผมกำลังเห็นตัวจริง ZX6 นอกพี่เห็นตัว ZX25R แล้วพี่รู้สึกยังไงบ้างครับ
ผมแรกๆนะฮะคือ ตอนแรกก็สะดุดเลยเพราะว่ารถ ตอนแรกเห็นสีดำก่อน แล้วก็โครงแดงค่อนข้างสะดุดนะฮะเพราะว่าดำตัดแดงเนี่ยคือเป็นอะไรที่แบบว่าสวยงามอยู่แล้ว
ใช่ครับ
เพราะว่าแล้วก็อีกอย่างหนึงก็คือผมก็รอคอยตัวจริงของ ZX25R มานานแล้วคืออยากเห็นสัมผัสตัวจริงนะฮะเพราะว่ามันเป็น4สูบ
ครับ
250 ซีซีที่แบบว่ามาเขย่าวงการก็ว่าได้ แล้วก็อีกอย่างหนึ่งเราเป็นแฟนคาวาซากิอยู่แล้วนะฮะก็เลยแบบว่า อยากดูว่ามันเป็นยังไงพอมาเจอตัวรถแล้วก็ สมความรอคอยครับเพราะว่ามิติรถค่อนข้างที่จะลงตัวแล้วก็สวยงามอยู่ครับ
สวยงามนะครับตามความรู้สึกที่พี่ขี่
ครับ
ZX6 อยู่นะครับ
ใช่ครับ เพราะว่าถ้าเกิดว่าถ้าเราใช้ในชีวิตประจำวัน ZX25 ก็อาจจะเหมาะกว่ารถอื่นรุ่นอื่นนะฮะเพราะว่ามันจะมีความคล่องตัวมากกว่าฮะผมว่านะ
ครับ อันนี้เนาะพี่เคยขี่ตัว ZX6 เนี่ยมันมีแรง torque แรงดึงที่มากนะครับเนาะ
ใช่ฮะ
วันนี้ผมจะลองให้พี่ขับตัวไอ้ ZX25R ของผมดูแล้วมาบอกความรู้สึก
ครับผม
ว่ามันเป็นยังไง
ก็จริงๆแล้วคือผมก็ได้ยินมาว่า ZX25 เนี่ย มันลอยน้ำได้ผมก็ว่า ลองดูนะฮะว่า
เดี๋ยววันนี้ให้พี่ลองดูเนี่ยตา
ลอยน้ำ
ลอยน้ำได้ยังไงผมงง
<laughs> รุ่นนี้เขา
พี่เขาจะขี่ลงน้ำเลยครับ
เป็นรุ่นพิเศษที่ลอยน้ำได้นะเดี๋ยวเราลอง
โอ้ นี่ครับ
โอ้ยผมขี่เลยครับพี่
ขี่ลงน้ำ
ถ้าขี่ลงน้ำนี่ผม
ผมยังไม่จ่ายงวดแรกเลย
ยังไม่อยากคนแรกเลย
งวดแรกยังไม่จ่ายเลยครับ
ยังไม่ใช่ใช่ไหม
โอเคแล้วเราเดี๋ยวเราให้ลองให้พี่มาลองขับดูทางตรงประมาณนี้ให้นิดนึงพอความรู้สึกนิดเดียวพอ โอเคแล้วพี่ลองดูเลยครับเดี๋ยว พี่ก็ตัวใหญ่อยู่พอสมควรนะผมให้ดูท่านั่งพี่เขา พี่คล่อมแล้วเอาฟังความรู้สึกในการคล่อมครั้งแรกของพี่ก่อนพี่เคยคล่อมยัง
ผมว่ามันยังไม่เคยฮะ
ครั้งแรกนะครับเนาะจากที่พี่คล่อม
นี่
ZX6 มาคล่อม ZX5 25เนี่ยพี่รู้สึกยังไงบ้างครับ
คือเบาะนี่ผมว่าไม่ต่างฮะเบาะไม่ต่างกันเท่าไหร่แต่ว่าลักษณะ
ไม่ต่างใช่ไหมแต่ความสูงมันจะเตี้ยกว่าเนาะ
ผมว่าเบาะตัวนี้น่าจะสูงกว่าหรือเปล่า เฮ้ยแต่ว่าเตี้ยกว่าผมลงได้เต็มเท้าฮะ
ใช่ไหมเต็มเท้าใช่ไหม
ถ้า ZX6 มันจะเขย่งนิดนึง
นี่ครับ
ครับแต่นี่ผมลงได้เต็มเท้าทั้งสองข้างนะผมล้อสูง175นะฮะ
175นะครับผม
175ก็คือลงได้สองเท้าเลยแล้วก็
ครับ
คือแล้วทีเนี้ยลักษณะของ
ท่านั่งเนาะ
การท่านั่งการจับนะฮะมันจะสบายกว่า ZX6 เพราะ ZX6 มันจะก้มมากเพราะว่านอกจากจะใต้แผงคอแล้วแฮนด์มันยังเอียงลงอีก
ครับ เอียงลงอีก
อันนี้คือตรงอยู่จับใต้แผงคอแต่ตรงนะฮะตรงอยู่ฮะ
ดูเดี๋ยวดูท่านั่งพี่แกนะครับ ทำไม ดูท่านั่งจากคนที่ขี่ ZX6 มาก่อน
น่าจะขี่สบายเนี่ยไปถ้าท่านี้ไปเชียงใหม่สบายๆเลยนี่
สบายเลยใช่ไหมครับ
ไม่ก้มมากนะครับพี่
ไม่ก้มมากไม่ก้มมาก
ไม่กลมมากแต่มันกำลังสวยผมว่า
กำลังเหมาะอยู่กำลังเหมาะ
กำลังเหมาะ โอเคเดี๋ยวพี่ลองสตาร์ทขับเลยก็ได้ครับพี่ ให้ดูแรง torque
เอาคันสตาร์ทอยู่
<laughs> พี่นี่เล่นมุกดีเนาะ <laughs> โอเค
ตัวนี้หน้าจอเหมือน ZX6 ทุกอย่างเลยเนาะ
เป๊ะเลยใช่ไหมครับ
เป๊ะเลยฮะมีโหมดการขับขี่มี traction control แล้วก็มี trip A trip B trip C เกียร์คือทุกๆจุดเหมือนกันหมดเลย
เหมือนกันเลยนะครับ
ผมว่าเป็น หน้าปัดตัวเดียวกันเลยนะ
ตัวเดียวกันเลยใช่ไหมครับ
ตัวเดียวกันฮะ
ครับผม
ลองดูเนาะ
ลองดูเลยครับพี่ เดี๋ยวจะได้มาเล่าให้ฟัง ไปแล้วไปแล้วรถผมไปแล้วอย่าขี่ลงน้ำเด้อ <laughs> รถลอยน้ำได้ โอ้ลิ้นพันกัน ว่าได้แก่บ่
ต้องปล่อยเราเว้า ปล่อยเราบ่ต้องไปสวนเราเลย ปล่อยเราเว้าเลย
จัดเต็มเลยพี่เอาหนักๆเลยพี่ เรามาฟังความรู้สึกพี่ที่ได้ขี่ เจ้า ZX25R นะครับ โอเคครับพี่
โอเคหลังจากที่เนี่ย
หลังจากขี่นะ
ก็เป็นอาจจะเป็นเพราะว่าท่อมันเป็นท่อเดิมเนาะเรื่องของการกระชากมันก็เลยยังแบบว่ายังน้อยอยู่เพราะว่ามันยังอั้นอยู่เนาะท่อยังมีหม้อพักอยู่
อืม ครับ
แล้วทีนี้ก็ การขับขี่ค่อนข้างที่จะสบายฮะสบายตรงที่ว่าแบบมันไม่ได้แบบหนักเรามากในการขับขี่ผมว่าขี่ในเมืองนี่เหมาะเลย
สบายใช่ไหม มันเบาสบายนะครับเนาะ
มันเบาสบายเลยแล้วก็ท่านั่งที่มันไม่ได้หมอบเกินไปนักเนี่ยทำให้เราแบบค่อนข้างที่จะไม่เมื่อย
ไม่เมื่อย
ไม่เบื่อในการขับด้วยอะไรเงี้ยเพราะว่าบางทีผมขับZX6อยู่เนี่ย
ครับ
ไปใกล้ๆไปอะไรเงี้ยไปหาเพื่อนไปเลยเนี่ยอยากจะเอารถคันอื่นไปเพราะมันเมื่อยฮะมันเมื่อยฮะอย่างเงี้ยมันเมื่อยถ้าเปลี่ยนเป็นท่อแต่งนี่ก็คงจะแบบ
<laughs> มันเมื่อยใช่ไหมครับ
เร้าใจน่าดู
เราใจนะ
อีกอย่างหนึ่ง slipper เอ้ยไม่ใช่ quickshifter ที่ให้มาก็ค่อนข้าง smooth นะฮะเป็น quickshifter แบบไปทั้ง up ทั้ง down มันก็ช่วยในการขับได้เยอะขึ้นอะไรเงี้ยฮะได้ดีขึ้นอะไรเงี้ย
ครับ
ก็ โดยรวมแล้วคะแนนเต็ม10เนี่ยผมก็ยังก็ให้9เลยนะ
ให้9เลยใช่ไหมครับ
รับแค่ 9เลยเพราะว่า
อืม
แค่ว่า หากตรงแค่ว่า แรง torque มันยังแบบมันยังไม่ดึงมากพอแต่อาจจะเป็นเพราะท่อก็ได้ถ้าเราเปลี่ยนท่อก็อาจจะมาติดตามกันดูว่าถ้าเปลี่ยนท่อแล้วมันจะเป็นยังไงแรง torque จะมาไหมอะไรเงี้ยนะ
ครับ
ครับผม
แล้ว พี่มีอะไรแนะนำไหมครับกับไอ้ ZX6 กับ25นี่ครับ ถ้าสมมติว่าคนอยาก
แนะนำ
เป็นตัวเลือกเนาะสมมติว่าคนมีงบเท่านี้เท่านี้ครับพี่ลอง
ก็ส่วนใหญ่ถ้าผมจะแนะนำเรื่องรถนะฮะผมจะแนะนำว่าเอาตามที่เรา
ครับ ชอบ
มีกำลัง
มีกำลังดีกว่าเนาะ
ดี กว่าเพราะว่าหนึ่งความชอบมาเป็นอันดับหนึ่งสองก็คือกำลังเพราะว่าบางคนเนี่ยซื้อรถแล้วหมดตัวเลยทีเดียวก็มีบางคนชอบ
ครับ
S พัน
ใช่ไหมครับ
คือผมเห็นน้องหลายคนที่ชอบ S พันแต่ว่าคือเราไม่ได้ดูถูกว่าแต่ละคนเป็นยังไงแต่ว่าเราอยากเป็นห่วงว่าเศรษฐกิจด้วยแล้วก็การทำมาหากินในปัจจุบันไม่เหมือนเมื่อก่อนมันเงินค่อนข้างหายากการซื้อรถพวกนี้ผมถือว่าเป็นความเขาเรียกว่า
ใช่
อุปกรณ์สิ้นเปลืองเพราะว่ามัน
อืม
ไม่เหมือนเวฟเนาะที่ขี่แบบ
ใช้งาน
ผมว่าเวฟอะขี่10 ปีก็ไม่พังอะถ้าเราดูแลเปลี่ยนน้ำมันเครื่องฮะแต่รถพวกนี้มันต้องดูแลมันไม่ใช่ว่าคุณซื้อมาเงินเดือนพอค่างวดแต่ไม่พอค่าบำรุงรักษาเนี่ยมันก็ไม่ได้เพราะฉะนั้นผมก็ฝากแค่ว่าคนที่จะซื้อรถบิ๊กไบค์ไม่ว่าจะเป็นรุ่นไหนฮะมันดีหมดนะฮะ
ครับ อ่า
ขอแค่คุณใส่ใจในการขับขี่มีมารยาทแล้วก็คือมันไม่ใช่แค่ตัวเราเองที่ว่าบิดกุญแจแล้วก็บิดรถออกไปเนี่ยมันเกี่ยวกับคนอื่นด้วยเพื่อนร่วมถนนเพื่อนร่วมทางอะไรเงี้ยรถเราสภาพไม่ดีก็คือมีเงินแค่ซื้อรถแต่ไม่มีเงินดูแลรถเงี้ยอะไรก็อะไรหลุดไปตามทางทำให้คนอื่นเกิดความเดือดร้อนอะไรเงี้ยมันก็ไม่ใช่ฮะเงี้ยผมว่าจะเป็นรุ่นไหนก็ตามเนี่ยหนึ่งก็คือเรามีกำลังพอที่จะดูแลด้วยแล้วก็สองก็คือเราชอบ ถ้าเราชอบก็มุ่งไปทางนั้นนะฮะครับผม
โอเคพี่พูดได้ดีมากเลยครับมีอะไรฝากช่องไหมครับพี่ ผมน้ำตาจะไหลแล้ว
ครับก็ฝากช่องของผมเนี่ยนะแมนอินไบนะฮะก็เป็นเกี่ยวกับเนาะ
เดี๋ยวผมขึ้นได้ ตรงนี้เลยครับผม
ครับผมก็เป็นช่องเกี่ยวกับ story เกี่ยวกับรถนี่แหละฮะหลายๆอย่างแล้วก็เกี่ยวกับไปทำบุญทำอะไรก็จะลงเป็นเรื่องราวอะไรเงี้ยเรื่องราวที่ว่าไปเจออะไรบ้างเกี่ยวกับ
ครับ ครับ การเดินทาง ครับ
ก็คือเหมือนชีวิตหลังอานเบาะนั่นแหละ
อ่า
ประมาณนี้แหละผมว่าจะทำนี่แหละทำรายการว่าชีวิตหลังอานเบาะว่าเราไปเจออะไรมาบ้างเพราะว่าอะไรเงี้ยการรีวิวรถก็เป็นแค่เขาเรียกว่าน้ำจิ้มติดปลายนวมว่าไปเจอแล้วก็รีวิวให้ดูว่าลักษณะของรถแต่ละรุ่นเป็นยังไงเราไปเจอมาอะไรเงี้ยครับก็เป็นแค่กำไรที่ว่าจะได้ชมกันแค่นั้นฮะ
ครับ ก็ฝาก ครับ ครับยังไงก็ฝากติดตามน้องพี่เขาด้วยแล้วก็ผมด้วยนะครับผมนะสำหรับคนที่เข้ามาดูคลิปนี้
ครับผม
แล้วก็เผื่อก็อาจจะได้เห็นผมไปขับขี่กับพี่เขาเนาะ
ครับผม
ไปด้วยกัน
ไปด้วยกันแน่ๆฮะ
โอเคครับยังไงก็วันนี้ผมก็ฝากไว้เพียงเท่านี้นะครับยังไงก็คนที่ชอบก็ฝากกดติดตามกด Subscribe ไว้นะครับกดไลค์ด้วยนะครับผม สวัสดีครับผม
สวัสดีครับ
สวัสดีครับ